ว้าวมาถึงแล้วครับ ฮัลโหลสวัสดีเด็กดอยอลิซ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับมานั่งเรือมาครับ
ชูชีพถอดวางบนบ่อเลยครับชูชีพถอดวางบนบ่อเลยครับ
ถึงแล้วครับ เราจะขึ้นเรือกันนะครับ
ถอดวางบนบ่อได้เลยครับถอดวางบนบ่อได้เลย
อาดี อ่าถอดชื่อครับ ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับระวังเด็กด้วยนะครับ
Alice อ่าเนี่ยไปไปไป
ระวังเรือกระแทกนะครับ
ระวังเรือกระแทกกันเลยจับดีๆลูกจับดี
จับดีๆจับดีๆถึงแล้วครับ มาเร็วครับอย่างเร็วครับ
ๆอุ้ยอุ้ยบูนัสเป็น
อะไร อะไรตัวเล็ก อะไรอะไรตื่นเต้นดีใจอะไร Alice ว้าว จับจับน้องจับน้องจับน้อง
จับน้องก่อนลูก
<coughs> อันนี้เรานั่งเรือเล็กมาครับก็ก็จะมาขึ้นเรือใหญ่ครับ Ocean Sky ครับ
ขวาหลบ จับย่าเนี่ย
เออ อันนี้กำลังขึ้นเรือแล้วครับเว้ย เออโอเค เย่ถึงเรือแล้วครับ อันนี้เป็นเรือ <coughs> ก็ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าวะต้องขึ้นไปข้างบนอ่ะเดี๋ยวเอาบัตรให้เขา
คนตกใครจะตก
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาโต๊ะนั่งก่อนไง
อ๋อไปเอาโต๊ะนั่งก่อนเหรอ
อันนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นี่เขาก็ตกมือกัน ขึ้นไปข้างบนก่อน
ต้องไปไอเอาตั๋วไปข้างบน
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาตั๋วไปข้างบนก่อนนะ ไป
เราต้องเอาตั๋วไปข้างบนเราจะได้โต๊ะใช่ไหม
อันนี้เขากำลังตกมือกันนะครับ <coughs> ฝั่งนู้นก็เป็นพัทยานะครับวิวแล้วขึ้นไปข้างบน ชั้นบนดาดฟ้า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ อันนี้บนเรือนะครับ Alice <laughs> เด็กๆอันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับอันนี้ Ocean Sky อันนี้เราเราจะไปนั่งบนดาดฟ้าว้าว กองสันก็ไม่ว่ากันครับ เรียวๆนะครับ อ้าว นั่งเลย เก้าเก้าท่านครับ ไปนั่งบนดาดฟ้าเลย
ข้างบนไม่ได้นะครับเต็มหมดแล้วครับ
เต็มเหรอครับ อันนี้บนเรือ
ลูกค้า เก้าคนใช่ไหม
อืมเก้าเก้าบวกหนึ่งอ่ะ สิบสิบ
อ๋อมีเด็กด้วยใช่ไหม
สิบท่านและเด็กสอง
จะเป็นเนี่ยต่อโต๊ะไหม
ต่อโต๊ะ
ใช่จะเอาโซนนี้หรือเอาโซนหน้าเวทีก็ได้ค่ะลูกค้าเลือกก่อน
ได้อย่างนี้ได้ครับครับเอาโซนหน้าไปทีก็ได้ครับ อ่าใช่ครับเดี๋ยวลุงสั่งข้าวให้นะ
เป็นเอาเป็น เดี๋ยวต่อโต๊ะให้จะเป็นตรงนี้หรือว่าจะเป็นตรง
ตรงตรงนู้นครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ ครับ ตรงนี้ต่อโต๊ะก็ได้ Alice เย็นสบาย เย่เย่
อลิสลุกก่อน ถอยก่อนนะคะ อลิสถอยอลิสลุกขึ้น
เอาตรง เอาตรงนู้นน่ะ ต่อโต๊ะตรงนู้นน่ะ คนมันเยอะ
ไม่สิกินเขาหรือสิหยังคันยุคัน
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งไงก็ใครจะลงไปก็ลงแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ไง
เออคือว่านางจังสิ
ฮะ ก็ได้เราเรานั่งไงก็ได้
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ตกหมึกลงอยู่ข้างล่างเลย
ไม่ เดี๋ยวคือเดี๋ยวพาไปดูวิวครับ โอเคสวัสดีครับนู่นไงตรงนู้นก็จะเป็นพัทยาครับเรานั่งเรือมาจากตรงนู้นแหลมบาลีไฮนะครับ อันนี้เรือที่เราอยู่บนเรือนะ Alice ขึ้นมาเลย มา Alice ฮัลโหล bye bye หน่อย bye bye หน่อยฮะ อ่า bye bye ครับ อ่ามาดูตรงนี้ เราเราอยู่บนเรือ Ocean Sky นะครับลำใหญ่มากนะครับ โอเคฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเซ็นทรัลนะครับที่เราเห็นพายุกำลังจะมา โอเค ให้ดูวิวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาเด็กๆมาเที่ยว <coughs> Alice มันจริงๆมันสวยมากเลยนะครับแต่ว่ากล้องผมไม่ค่อยดีใช้มือถือถ่ายเนาะเอาเห็นวิวเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไปถ่ายช่วงตกหมึกนะครับ วิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีบนเรือ Ocean Sky นะครับ โอเคแบบเรียวๆนะครับ